ค่ะ มาดูกันนะคะ เหรียญโอ้ยสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งค่ะทุกคน ชอบใจจังเลย เนี่ย เหรียญเหรียญที่ป้านาชอบมากเลยนะคะสิบบาทสองห้าสี่หนึ่งป้านาว่าเขาหายากนะ ป้านาจะให้ค่าเขาค่ะเหรียญนี้ป้านาชอบอะชอบเป็นการส่วนตัวนะคะป้านาว่าเขาเหรียญเขาหายาก สี่หนึ่งนะถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะยิ่งหายากกว่ากว่าสามหนึ่งอีกนะ ราคาสูงกว่านะคะทุกคนสี่หนึ่งจริงๆแล้วเพราะว่าเหรียญสี่หนึ่ง ยู เอ็น ซี อ่ะเขาไม่มีเขาเป็นเข้าสู่ระบบหมุนเวียนกันหมด ฉะนั้นสี่หนึ่ง ยู เอ็น ซี นะคะจึงหายากกว่าสามหนึ่งราคาสูงกว่านะคะจริงๆถ้าใครมีเจอสี่หนึ่ง ยู เอ็น ซี นะคะซื้อได้ซื้อเลยเพราะว่า เพราะว่าเหรียญสี่หนึ่งเขาออกมาสู่ระบบหมุนเวียนทั้งหมดเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหรียญผ่านใช้หมดน้อยมากที่จะมีคนเก็บสี่หนึ่ง ยู เอ็น ซี ไว้ ส่วนปีสามหนึ่งนะคะที่เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี เจอกันอยู่เยอะแยะ ในระบบ นักสะสมทั่วไปในระบบการซื้อขาย เหรียญสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่ง ยู เอ็น ซี มีเยอะสาเหตุเพราะว่าสามหนึ่งนะคะยังไม่นิยมออกมาเป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะเหรียญจึงค้างอยู่ที่กรมนะคะอยู่ในอยู่ในกรมอะค่ะ อยู่ที่โรงกษาปเยอะมาก เพราะว่าตอนนั้นเขาใช้เหรียญใช้แบงค์สิบบาทอยู่ใช่ไหมคะ สิบบาทหลังม้าพอมาเป็นเปลี่ยนมาเป็นสิบ บาทเหรียญคนจึงไม่ได้รับความนิยมเหมือนเหมือนประมาณว่าลดค่านะจากสิบบาทเป็นแบงค์นี่เหมือนใหญ่ใหญ่สิบบาทพอมาเป็นเหรียญเหมือนแบบ นะความรู้สึกอะ เหมือนไม่เต็มสิบค่ะ เขาจึงไม่นิยมแลกออกมาใช้นะคะสิบบาทหมุนเวียนสี่หนึ่ง ถูกแลกออกมาเยอะสิบบาทหมุนเวียนปีสามหนึ่งเป็น ยู เอ็น ซี เยอะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่ง จะเจอสภาพ ยู เอ็น ซี เยอะกว่าสี่หนึ่งค่ะสี่หนึ่งจึงไม่ค่อยมี ราคาเหรียญสิบบาทสี่หนึ่ง ยู เอ็น ซี อยู่ที่พันอัพ สามหนึ่ง ยู เอ็น ซี ถ้าถ้าเทียบกันนะคะเทียบกันเพราะว่าเหรียญสี่หนึ่งเขาผลิตเยอะไงคะสามหนึ่งเขาผลิตน้อย เนี่ยค่ะสิบบาทปีสี่หนึ่งอันนี้เป็นเหรียญผ่านใช้นะคะไปได้รับซื้อเหรียญละ สี่หนึ่ง เหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งไปได้รับซื้อเหรียญละ หกสิบถึงแปดสิบบาทที่ป้านาต้องให้หกสิบถึงแปดสิบบาทเพราะบางทีเขามีเหรียญบิ่นค่ะ จะมีเหรียญแบบเหรียญบิ่นเหรียญดำเหรียญที่ชำรุดอะค่ะเพราะถ้าป้านาบอกให้แปดสิบบาทเลยแล้วถ้ามาแล้วไม่สวย ชำรุด คือเราบอกว่าให้แปดสิบแล้วจะเป็นเหรียญอะไรเราก็ต้องให้แปดสิบถูกไหมคะต้องให้เขาตามที่เราแจ้งไว้ตั้งแต่แรกแต่พอ ให้บอกเขาว่าให้อ่าสาให้ให้ราคาสามหกสิบถึงแปดสิบเหรียญไม่สวยแล้วก็อาจจะให้หกสิบเหรียญสวยก็อาจจะให้เนี่ยแหละค่ะแปดสิบ ตาม ที่คุยกันอ้าวมีอันนี้กี่เหรียญหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสามแล้วมีนี่อีกค่ะ สิบสี่อ๋ออันนี้ไม่สวยเนาะเออนี่ไงไม่สวยสิบห้า สิบหก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะอย่างเงี้ยเราก็จะต้องให้ไม่ให้เต็มแปดสิบใช่ไหมคะอาจจะให้หกสิบ ด้านนี้สวยแต่ด้านนี้ไม่สวย
มีอะไรสอบถามพี่กูได้เลยนะ
นี่นะคะเป็นเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งค่ะ อันนี้ไม่สวยก็แยกไว้ อันนี้ก็พอใช้ได้อยู่ เนี่ยค่ะไม่สวยแล้วให้หกสิบสวยแล้วให้แปดสิบ นะคะไม่เอาเปรียบกันค่ะตรงไปตรงมา